โอเคครับก็ พอดีว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่จะคุยกันนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่ามีผู้ที่ ตั้งคำถามในหน้าเพจเมื่อวานนี้นะครับพอดีว่าเมื่อวานนี้มีไลฟ์ถามตอบปัญหาธรรมะผ่านทาง หน้าเพจนะครับเหมือนเดิมนะครับทุกๆวันเสาร์ ทีนี้มีคนที่ตั้งประเด็นขึ้นมาประเด็นหนึ่งว่า ประเด็นที่ เขาถามเนี่ย ก็คือเขาถามมาว่า พุทธศาสนาเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการยกย่องบุคคลที่อยู่ในยุคหลังพุทธกาลหรือเปล่าว่าเป็นบุคคลสำคัญนะฮะอย่างเช่นว่าในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยเขาจะมีการยกย่องบุคคลสำคัญเช่นว่าเป็นบุญญาราศีหรือว่าเป็นมรณสักขีนะฮะ ทีนี้ผมมานึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ก็คือว่า มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งที่เราน่าจะให้ความสนใจหรือว่าอาจจะมาลองพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ว่า ปกติเนี่ยเราจะทราบกันดีว่าในทางศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ย พระนางมารีอาหรือพระแม่มาเรียหรือว่าเราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่หมายถึงท่านพระแม่มาเรียที่เป็น พระมารดาของพระเยซูคริสต์เนี่ย ตัวท่านเนี่ยในนิกายโรมันคาทอลิกของศาสนาคริสต์เนี่ยให้ความนับถือหรือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากนะครับแต่ว่าในทางพุทธศาสนาของเราเนี่ย มีข้อที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งว่าทำไมพระนางสิริมหามายาถึงไม่ได้รับการยกย่องหรือว่าได้รับการพูดถึงมากนักเมื่อเทียบกับในทางศาสนาคริสต์นะฮะคือทั้งพระนางสิริมหามายาก็ตามหรือว่าทั้ง พระนางมารีอาของศาสนาคริสต์ก็ตามเนี่ยล้วนแต่เป็นพระมารดาของศาสดา ที่มีความสำคัญทั้งคู่นะฮะพระนางสิริมหามายาก็เป็นพระศาสดาของพระพุทธเจ้าเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดา พระนางมารีอาของศาสนาคริสต์ก็เป็น พระมารดาของพระศาสดาก็คือพระเยซูนะฮะแต่ว่า ในประเด็นนี้ผมก็เลยตั้งปัญหาในหน้าเพจว่ามีความน่าสนใจอย่างนี้ว่าทำไมศาสนาพุทธถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับพระนางสิริมหามายามากนักเมื่อเราดูถึงรูปแบบหรือว่าการกล่าวถึงพระองค์ท่านนะฮะ คือแน่นอนแหละว่าปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราพูดถึงพระนางสิริมหามายาเนี่ย เราก็จะนึกถึงท่านในฐานะที่ว่าโอเคท่านเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิดพระเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าของเรานะฮะแต่ว่าเนื่องจากช่วงชีวิตของท่านเนี่ยมีช่วงเวลาที่สั้นมากก็คือช่วงเวลาประมาณ แค่สักประมาณ7วันเท่านั้นเองนะฮะก็คือเมื่อผ่านไป7วันพระองค์ก็ สวรรคตนะครับแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนะฮะ ทีนี้เนี่ย ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเถรวาทก็จะไม่ค่อยพูดถึงท่านเท่าไหร่นะครับนอกจากตอนที่พูดถึงว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จขึ้นไปบน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อที่จะได้แสดงธรรมะโปรด พระนางมหามายาแต่ว่าตอนนั้นท่านไปเกิดเนี่ยท่านไปเกิดเป็นเทพบุตรนะฮะก็เกิดเป็นมหามายาเทพบุตรนะครับเป็นเทวดาผู้ชายไม่ใช่เทวดาผู้หญิงนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยมีการกล่าวถึงท่านอีกเลยนะครับ แต่ว่าในทางฝ่ายมหายานเนี่ยพระนางสิริมหามายาเนี่ยถูกกล่าวถึงอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะ ในตอนที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานเนี่ยก็มีปรากฏว่าพระนางสิริมหามายาเนี่ยในทางมหายานเนี่ยดูเหมือนพระนางสิริมหามายาจะมีฐานะเป็นเหมือนเป็นเทพธิดามากกว่าเป็นเทพบุตรนะครับแล้วก็ ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานเนี่ยตามพุทธประวัติฝ่ายมหายานเนี่ยจะบอกว่าพระนางสิริมหามายาได้เสด็จมากราบพระสรีระของ พระพุทธเจ้านะฮะ ได้เสด็จมากราบพระสรีระของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้มีการ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงลุกขึ้นจาก โลงพระศพเนี่ยแล้วก็แสดงธรรมโปรดพระนางสิริมหามายานะฮะอันนี้เป็นตามภาพที่ปรากฏอยู่ที่ผมเอามาให้ดูนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าในทางฝ่ายมหายานเนี่ยมีการพูดถึงพระนางสิริมหามายาในช่วงปลายของพระพุทธเจ้าคือช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานนะครับ อันนี้ก็เป็นพุทธประวัติฝ่ายมหายานก็เป็นภาพพุทธประวัติจากในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับแต่ว่าในทางฝ่ายเถรวาทเนี่ยเราไม่ค่อยพูดถึงท่านเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยถามปัญหาเนี่ยไปทางหน้าเพจว่า ทำไมมันมีสาเหตุอะไรที่ทำไมเราถึงไม่ค่อยพูดถึงพระนางสิริมหามายามากนักนะฮะมันมีเหตุผลอะไรหรือว่าเรามีทัศนะที่แตกต่างกันยังไงกับ เวลาเราพูดถึงพระนางมาริอาของศาสนาคริสต์นะฮะ ทีนี้ก็มีผู้ที่แสดงความเห็นมาหลายท่านนะครับผมก็จะลองเอาความเห็นแต่ละท่านเนี่ยขึ้นมาให้ดูกันแต่ว่า ความเห็นของแต่ละท่านเนี่ยเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นในหน้าเพจเนี่ยผมก็จะไม่ ได้ปิดชื่ออะไรนะฮะแต่ว่า พอมาคุยกันใน YouTube เนี่ยผมอาจจะไม่ต้องปิดชื่อของแต่ละท่านหน่อยนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเกิดเราไปดูในหน้าเพจของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยแสดงความเห็นว่าอะไรยังไงกันนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองดูแต่ละความเห็นแล้วก็เรามาพูดคุยกันนะฮะ มีบางท่านเนี่ยแสดงความเห็นว่าสตอรี่ของพระนางสิริมหามายาเนี่ยไม่เรียกน้ำตานะครับก็คือว่าพระนางสิริมหามายาเนี่ยท่านเป็นชนชั้นสูงนะครับแล้วก็เป็น เมียกษัตริย์นะฮะแล้วก็อุ้มท้องแล้วก็เสียชีวิตตอนคลอดนะครับก็คือตอนหลังคลอดนะฮะ ก็คือดูเป็นเรื่องธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปนะครับในยุคก่อนนะ ทีนี้เนี่ยในทางฝ่ายศาสนาคริสต์เนี่ยผู้ที่แสดงความเห็นเนี่ยเขาบอกว่าพระแม่มารีนี่มีเนื้อเรื่องที่น่าเอาใจช่วยมากกว่ามากนะครับ เป็นสามัญชนแล้วก็ได้รับเลือกจากพระเจ้าให้อุ้มท้องทั้งที่ยังบริสุทธิ์นะฮะก็คือเป็นตามทัศนะของศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเรียกว่าท่านเป็นพระแม่ปฏิสนธินิรมนก็คือเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ อุ้มท้องทั้งที่ไม่ได้มีความมีสัมพันธ์จากชายผู้ใดนะครับก็ประมาณว่าพระเจ้าเนี่ยบันดาลพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเกิดในครรภ์ของพระนางมาเรียเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีการชุบเลี้ยงพระเยซูมีการ ที่ท่านเนี่ยตกเป็นขี้ปากชาวบ้านให้ท่านถูกนินทานะฮะก็คือคุณท่านนี้แสดงความเห็นประมาณว่าเนื่องจากพระนางสิริมหามายาเนี่ยบทบาทน้อยมากนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าบทบาทของท่านเนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เรียกน้ำตามากเท่ากับพระแม่มาเรียในศาสนาคริสต์นะฮะ ส่วนบางท่านก็บอกว่า พระนางสิริมหามายาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมีการถูกยกย่องในพุทธศาสนาน้อยมากนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทัศนะของคติเรื่องของชายเป็นใหญ่หรือเปล่าหรือว่าสังคมชายเป็นใหญ่นะครับ แล้วท่านก็คุณท่านนี้ก็บอกว่าพุทธศาสนาเป็นปัจจัยให้เกิดทัศนคติแบบชายเป็นใหญ่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยผมอาจจะคิดว่าไม่เชิงว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระนางสิริมหามายาไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่อันนี้ก็คือมีคุณที่แสดงความเห็นเนี่ยก็ประมาณว่ามีทัศนคติแบบชายเป็นใหญ่หรือเปล่าทำให้การยกย่องผู้หญิงเนี่ยมีน้อยในพุทธศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนะครับ บางท่านก็บอกว่า บางท่านแสดงความเห็นว่าน่าจะเพราะพระนางสิริมหามายาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทในทางพุทธศาสนาในเชิงการกระทำมากกว่าการเป็นผู้ให้กำเนิดพระโคตมพุทธเจ้านะครับพุทธศาสนาค่อนข้างเน้นที่กรรมก็คือการกระทำนะครับคนที่ถูกพูดถึงในพุทธศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากศาสดาก็จะมี บุคคลที่ถูกพูดถึงในแง่ที่ว่าเป็นผู้ที่ทำสิ่งที่เป็นวีรกรรมที่สำคัญในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คือหมายความว่า ในทัศนคติของแต่ละท่านที่มาแสดงความเห็นเนี่ยส่วนมากจะมุ่งประเด็นไปในทางที่ว่าพระนางสิริมหามายามีบทบาทน้อยเกินไปในแง่ที่ว่าจะถูกพูดถึงในทางพุทธศาสนานะฮะ คือถ้าหากว่าจะเป็นผู้หญิงที่ถูกพูดถึงมากๆเนี่ยในทางพุทธศาสนาเราอาจจะพูดถึงพระนางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระน้านางที่ชุบเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะ ตั้งแต่ตอนที่ท่านเสียพระมารดาไปแล้วก็แม้แต่ตอนที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ตามแล้วก็เมื่อตอนที่พระนางสิริมหาเมื่อตอนที่พระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยสูญเสียพระเจ้าสุทโธทนะหลังจากที่ท่านสวรรคตไปแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้พระนางประชาบดีโคตมีได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาได้เป็นภิกษุณีสงฆ์นะครับเมื่อท่านเข้ามาบวชแล้วเนี่ย ก็มีสิ่งที่ท่านทำมากมายอย่างเช่นว่าเป็น ภิกษุณีรูปแรกเป็นต้นนะครับแล้วก็มีธรรมะที่ท่านแสดงอยู่บ้างเหมือนกันนะฮะคือถ้าหากว่าศาสนาพุทธฝ่ายเถรวาทหรือว่าฝ่ายเถรวาทแบบไทยเนี่ยมักจะยกย่องผู้หญิงในแง่ที่ว่าถ้าท่านเป็นภิกษุณีสงฆ์แล้วก็เป็นพระอรหันต์หรือว่ายกย่องผู้หญิง ที่เป็นมหาอุบาสิกาเนี่ย เพราะว่ามีบทบาทมากกว่าบุคคลอื่นที่ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่อย่างเช่นพระนางสิริมหามายาซึ่งเราไม่ค่อยได้พบบทบาทของท่านในการแสดงออกมากนักนะฮะ โอเคก็โดยทั่วไปเนี่ยหลายคนก็จะแสดงความเห็นประมาณว่า พระนางสิริมหามายาแม้ว่าจะเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าก็ตามเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากตัวท่านเองเนี่ยมีบทบาทน้อยมากในแง่มุมของพุทธประวัตินะฮะก็เลยทำให้ตัวท่านเองเนี่ยได้ถูกพูดถึงในทางพุทธศาสนาเนี่ยน้อยนะครับ โอเคทีนี้ประเด็นต่อไปเนี่ยมีผู้ที่แสดงความเห็นต่อๆมาอย่างเช่นว่าบางท่านเนี่ย ได้บอกว่านะครับ ปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งคือการเกิดมาโดยไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็จะพูดถึงแง่มุมของพระนางมารีอานะฮะว่าท่านให้การปฏิสนธิพระเยซูโดยที่ไม่ได้มีการมีเพศสัมพันธ์อะไรซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ นะฮะ บางท่านก็บอกว่านางออกมาแป๊บเดียวก็สิ้นแล้วในแง่แม่ที่เลี้ยงดูคือแม่เลี้ยงมากกว่านางสิริเสียอีกนะครับอันนี้พูดถึงพระนางวาชาบดีโคตมีนะครับ ท่านก็บอกว่าอยู่ที่การโปรโมท <laughs> อยู่ที่การโปรโมทและโฆษณามากกว่าให้เรื่องราวว่าเป็นไปอย่างไรโดยใช้สื่อแล้วก็อำนาจในมือช่วยโปรโมทนะครับ อีกคนลูกเกิด7วันแล้วตายอีกคนสร้าง story ว่าพระเจ้าเรียกให้พระเยซูมาเกิดซึ่งอ้างว่าท้องโดยไม่มีชายใดเชยชมนางนะครับ อันนี้ก็ประมาณว่ามีการสร้าง story มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็บางท่านก็บอกว่าสังคมชายเป็นใหญ่นะฮะโอเค ความเห็นต่อๆมานะครับ บทบาทต่างกันอันนี้ความเห็นยาวนะฮะพระนางมหามายาเทวีนั้นนับแต่พระมหาสัตว์เสด็จจุติลงในพระครรภ์มีพระชนชีพอยู่ได้แค่10เดือนกับอีก7วันนะเปิดเรื่องราวอีกทีตอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดานะครับอันนี้ก็เขาจะแสดงความเห็นหรือว่าทัศนคติเนี่ยในแง่มุมที่ว่าบทบาทของพระนางสิริมหามายาเนี่ยน้อยนะฮะเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็จะบอกว่า พระนางมารีนี่มีการ มีบทบาทมากกว่านะครับ อันนี้บอกว่าความสำคัญต่างกันแม้ทั้งสองพระองค์เป็นพระมารดาของพระศาสดาทั้งสองพระองค์แต่ความสำคัญทางความเชื่อต่างกันกล่าวคือพระนางมารีได้ชื่อว่าเป็นพระมารดาของพระเจ้าหรือมาแตดีนะฮะคือพระเยซูเจ้าและสมัยที่พระเยซูเจ้ายังมีพระชนชีพเมื่อใดที่พระนางมารีร้องขอให้พระเยซูทำสิ่งใดพระองค์ก็จะทรงทำให้ตามที่พระนางมารีร้องขอดังนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าได้เสด็จขึ้นสวรรค์ไปประทับเบื้องขวาพระบิดาและพระนางมารีก็ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณคริสตชนยังมีความเชื่อดังนี้จึงมีการวิงวอนร้องขอพระเจ้าผ่านทางพระนางมารีนะฮะอันนี้เป็นทัศนคติของฝ่ายโรมันคาทอลิกนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย เรามักจะมีทัศนคติแบบว่าบุคคลที่จะมีการถูกพูดถึงในทางพุทธศาสนาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือต้องมีการแสดงบทบาทบางอย่างที่มีความสำคัญต่อพระสัทธรรมหรือว่าการเผยแผ่พระธรรมหรือว่าในแง่มุมที่ ท่านมีการทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้พระศาสนานี้เดินหน้านะครับ ทีนี้ในกรณีของพระนางสิริมหามายาหรือพระมหามายาเทพบุตรในปัจจุบันนี้ตอนนี้ท่านอยู่สวนชดุสิตเนี่ยอย่างเช่นแต่ท่านที่แสดงความเห็นกันมาเนี่ยก็คือจะบอกเป็นหลักการง่ายๆว่า พระนางสิริมหามายานี่มีบทบาทน้อยนะครับน้อยกว่าในทางศาสนาคริสต์ที่พระนางมารีอามีบทบาทมากกว่านะครับในชีวิตของพระเยซูนะครับ โอเคต่อไปก็ บางท่านก็แสดงความเห็นว่า อันนี้เป็นอดีตเด็กคาทอลิกนะฮะก็จะมีการ พูดถึงว่า พระแม่มารีนั้นเชื่อว่าพระเทวทูตมาแจ้งว่าพระเจ้าจะทำให้ท้องชาวบ้านนินทาว่าท้องไม่มีพ่อและเลี้ยงพระเยซูมากระทั่งวันถูกประหารยังต้องมาเก็บพระศพบทบาทจึงดันได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าวาติกันเนี่ยดันเรื่องของพระแม่มารีอานะครับแต่ว่าทางโปรเตสแตนต์เนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของแต่ละท่านนะฮะ ก็ ส่วนมากความเห็นแล้วจะไม่ค่อยต่างกันนะครับความเห็นหลักๆเนี่ยผมว่าจะแบ่งได้เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือบอกว่ามันเป็นเรื่องของสังคมชายเป็นใหญ่นะครับบางท่านก็แสดงความเห็นว่าเป็นเรื่องของบทบาทในการแสดงออกนะครับ บางท่านมักจะบอกว่าเป็นบทบาทของการที่ มีการดันจากทางศาสนจักรมากกว่าหรือเปล่านะครับอย่างเช่นโปรเตสแตนต์เนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงหรือว่าจะไม่ค่อยมีความสำคัญ จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของพระนางมารีอาหรือว่าไม่ค่อยยกพระนางมารีอาเป็นเด่นว่าเป็นสำคัญเท่าไหร่นะครับก็คือในเรื่องพระเยซูมากกว่าแต่ว่าทางโรมันคาทอลิกเนี่ยเหมือนกับว่ายกย่องพระนางมารีอาเป็นสำคัญมากอะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้พูดถึงเรื่องของ พระนางสิริมหามายาคือเทพบุตรที่อธิษฐานขอเป็นผู้อุ้มครรภ์ของพระพุทธเจ้า เมื่อตายแล้วก็เป็นเทพบุตรอยู่บนวิมานต่อเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เนี่ยประเด็นนี้มันต้องบอกว่าการจะเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าเนี่ยตามทัศนคติของพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยต้องสร้างบารมีนะครับถ้าไม่สร้างบารมีมาเนี่ยจะเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าไม่ได้นะฮะ โดยทั่วไปเนี่ยพระนางสิริมหามายาในชาติภพต่างๆเนี่ยก็มักจะเกิดเป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์นะครับเช่นใน พระชาติที่ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์เนี่ยพระนางสิริมหามายาก็เกิดเป็นพระนางผุสดีนะฮะเป็นพระมารดาของพระเวสสันดรนะครับแล้วก็ในชาติที่ พระโพธิสัตว์ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มาเกิดเป็นพระมารดานะครับ แล้วก็พอพระพุทธเจ้าประสูติแล้ว7วันพระนางสิริมหามายาก็สวรรคตอันนี้ก็ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะบอกว่าจริงอยู่พระนางสิริมหามายาเนี่ยอาจจะมีการสร้างบารมีที่จะเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าแต่ว่าด้วยบทบาทของท่านเนี่ยมีบทบาทสำคัญเพียงแค่ว่าทำให้พระโพธิสัตว์ประสูติแต่ว่าบทบาทหลังจากนั้นในการที่ท่านได้มา อยู่ในพุทธศาสนาหรือว่ามาแสดงออกต่อเรื่องราวต่างๆในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีน้อยทำให้เราอาจจะพูดถึงท่านน้อยมากนะครับโอเค คือส่วนมากเนี่ยท่านที่แสดงความเห็นเนี่ยก็มักจะแสดงความเห็นไปในทางเดียวกันนะครับก็คือว่ามีประเด็นหลักๆอยู่แค่3อย่างอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ อันนี้บอกว่าตายก่อนนะครับตายตั้งแต่สิทธัตถะเกิดยังไม่มีอีเวนต์อะไรเท่าไหร่ส่วนมาเรียนอกจากตอนเกิดถูกเล่าให้มันเป็นปาฏิหาริย์ virgin แล้วก็อยู่ร่วมในเหตุการณ์ที่พระเยซูแสดงปาฏิหาริย์เรื่อยๆนะครับ อย่างปาฏิหาริย์ตอนตรึงกางเขนนะครับ โอเคก็ประเด็นหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะผมก็จะสรุปไว้ประมาณ3ประเด็นนะครับสรุปว่าเนื่องจาก ประเด็นที่1เนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้นเป็นไฟล์เป็นเทคแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คือสรุปว่าสาเหตุที่พระนางสิริมหามายามีบทบาทน้อยเนี่ย เนื่องจากว่าประการแรกพระนางสิริมหามายาเนี่ยมีบทบาทในการแสดงออกในทางพระศาสนาเนี่ยไม่มากนักนะครับ ในขณะที่ในทางศาสนาคริสต์เนี่ยพระนางมารีอามีบทบาทมากกว่านะครับ แล้วก็เพราะสังคมชายเป็นใหญ่ แล้วก็พุทธศาสนาเนี่ยยกย่องเพศชายนะฮะ แล้วก็เพราะศาสนาจักรมีการดันพระนางมารีอานะครับ ในขณะที่พุทธจักรไม่ได้ดันพระนางสิริมหามายาเป็นหลัก นี้ถ้าเราพูดถึงในแง่มุมของศาสนาพุทธแบบไทยๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือศาสนาพุทธเถรวาทไทยเนี่ยมักจะยกย่องอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาให้คนกราบไหว้นะครับด้วยจุดมุ่งหมายบางอย่าง ถ้าหากว่าศาสนาพุทธในไทยเนี่ยจะยกย่องพระนางสิริมหามายาเช่นว่าบางวัดอาจจะมีการตั้งรูปปั้นขึ้นมาสักรูปหนึ่งนะครับเป็นรูปปั้นพระนางสิริมหามายาให้การประสูติพระโพธิสัตว์อย่างเงี้ย ยืนเหนือกิ่งสาระอยู่อะไรก็ว่าไปแล้วก็ โฆษณาว่าให้คนเนี่ยมากราบไหว้รูปปั้นรูปหล่อพระนางสิริมหามายา ลูกเกิดมาจะได้เป็นคนดีอะไรทำนองนี้ผมว่าก็ว่าคงจะมีชาวพุทธไปกราบไหว้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า คือโดยทั่วไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอย่างที่หลายๆคนว่ากันนั่นแหละคือบทบาทของพระนางสิริมหามายาเนี่ยน้อยมากนะฮะแม้แต่ว่าเด็กแต่ละคนที่เรียนพุทธประวัติหรือว่าแม้กระทั่งพระสงฆ์เองก็ตามหรือว่าผู้ศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยถ้าจะให้เล่าว่าพระนางสิริมหามายามีบทบาทสำคัญยังไงก็คงเล่าได้ไม่กี่เรื่องนะครับอย่างมากที่สุดก็คงจะเล่าได้แค่ว่าโอเคท่านเป็นผู้ประสูติพระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้การประสูติพระโพธิสัตว์หรือว่าพระนางสิริมหามายาเนี่ยตอนที่ไปเกิดเป็นเทพบุตรเนี่ยได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาได้ฟังพระอภิธรรมนะฮะแล้วก็เอามาเป็นนิทานที่จะมาบอกว่าเราเนี่ยมีการสวดอภิธรรมในงานศพเพราะว่าอ้างอิงมาจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปแสดงพระอภิธรรม บนสวรรค์แสดงโปรดแก่พระพุทธมารดานะครับ คือบทบาทของพระนางสิริมหามายาในทางพุทธศาสนาเนี่ยเนื่องจากว่ามีเรื่องที่ท่านได้มีบทบาทอยู่น้อยมากทำให้ชื่อของท่านไม่ค่อยปรากฏเป็นสำคัญหรือว่าเป็นที่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางพุทธศาสนาจักรเองเนี่ย ไม่ค่อยได้พูดถึงท่านเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะดันออกมายังไงนะฮะ โอเคมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าทำไมพุทธศาสนาของเราเนี่ยถึงไม่ค่อยพูดถึงพระนางสิริมหามายามากนักเมื่อเทียบกับ พระสาวกองค์อื่นนะครับ ถ้าหากว่าจะพูดถึงบุคคลสำคัญในทางพุทธศาสนาที่เป็นเพศหญิงเนี่ย อาจจะมีการพูดถึงพระนางประชาบดีโคตมีหรือว่าพระนางวิสาขาจะเรียกว่าพระนางก็ไม่เชิงเพราะท่านเป็นราษฎรปกตินะครับเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงชาวบ้านนะฮะ นางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้นเนี่ยหรือว่าอาจจะพูดถึงหญิงโสเภณีเช่นนางอภปาลีหรือว่า บุคคลสำคัญในทางพุทธศาสนาบางท่านเช่นนางขุชุตาราหรือว่านางสามาวดีซึ่งบุคคลเหล่านี้มีชื่อปรากฏในทางพุทธศาสนาหรือว่าในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเนี่ย เราก็จะมีการพูดถึงได้บ่อยกว่านะฮะแต่ว่าในทาง เมื่อเราพูดถึงบุคคลที่เป็นคนสำคัญจริงๆซึ่งทำให้เกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยคือพระนางสิริมหามายาเนี่ยเรากลับพูดถึงน้อยเป็นเพราะว่าบทบาทในทางพระศาสนาท่านเองเนี่ยมีบทบาทที่น้อยนะครับ โอเคอันนี้จะน่าจะเป็นประเด็นที่พอจะสรุปได้นะฮะโอเคผมก็ได้มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทดสอบ live stream ผ่าน YouTube นะฮะโอกาสหน้าเนี่ยผมอาจจะมีการ live stream ผ่าน YouTube ให้บ่อยขึ้นหรือว่ามีการพยายามเอาคลิปอื่นมาลงให้มันมากขึ้นนะฮะก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอทดสอบ แล้วก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับพระนางสิริมหามายากับพระนางมาริอาทำไม บทบาทสำคัญของท่านถึงมีน้อยนะครับเมื่อเทียบกับพระนางมาริอานะครับพระนางสิริมหามายาเป็นเทียบกับพระนางมาริอาโอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมอาจจะพยายามรีบ ทำคลิปอะไรที่น่าสนใจแล้วก็พยายามจะทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นนะครับในช่อง YouTube นอกจากที่เอา คลิป live stream จากหน้าเพจมาลงผมก็จะพยายามทำคลิปอะไรให้มากขึ้นนะฮะโอเคก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมารับชมนะครับแล้วก็หรือว่าท่านที่ชมภายหลังนะครับก็ติดตามสนับสนุนผมได้นะครับทางหน้าเพจแล้วก็สนับสนุนทาง tipme.in.th/choholive นะครับลิงก์ที่ปรากฏอยู่ที่ หน้าในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับแล้วก็ไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ